สวัสดีวัยรุ่นชาว Free Fire ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาเจอกับ Aoy like game เหมือนเดิมนะครับผมและวันนี้ก็มาอยู่กัน EP ที่ 17 แล้วในการลงแรงนะครับนี่โอ้บอกเลยว่ามาถึงก็โดดวงฟ้าเลยอ่ะ โหดตรึงจะเดือดขนาดไหนลงไปกันเลยครับ นี่ แดงแปรด บอกเลยนัวกันแดงแปรดวิวด้านอะไรมีทัว ด้านอะไรมีทัว เปิดก่อนได้พี่เปิดก่อนได้พี่เป็นไงลมมิสิกาบลูมิสิกาหนึ่งคิวครับหนึ่งคิวครับสวยๆนั่นเพื่อเราเกาเรื่องนะ เพื่อเราเกาเรื่องนะ แต่รู้สึกว่าอยู่ด้านหน้านะ มากันมาให้เพื่อนว่าศัตรูอยู่ตรงนี้ วิ่งไปละโถมเลยเรามันใจนักสู้อยู่แล้วครับอย่าไปหวั่นเรื่องแค่นี้นะครับใจนักสู้อยู่แล้วพี่ได้กี่ตัวไก่มันตัวตึงอยู่แล้วครับผม อันนะ เดี๋ยวหาเก็บเกาะเก็บอะไรให้มัน แบบ ฝึกนิดนึงนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวกันยับเลยอุ้ยเป็นบอสองรถตุยไปแล้วหนึ่งคนนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าทีมเราตึงนำมาตึงนำมาก้อนอยู่วันนี้นะครับ ช่วยก่อนช่วยก่อน ไหนนะอยู่ไหนนะ ไปไปรีบเลย เดี๋ยวเราจะรีบ ให้ดูนะครับอยู่ไหนโอ้ยเพื่อนน่าจะ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยเพื่อน คิวกันเรียบร้อยเลยอ่ะ ไม่คิวเลยเรดดิ้งคิวไม่เป็นไรนะครับ โอเคฟาร์มวัน เก็บคลองให้ครบ ปืนเอ่ยปืนชาติเอ่ยกระเป๋าเอ้ยก็เอ้ยจะเต็มครับโอ้ยเข้าฟาร์มมาละกันพี่นี่ใจมันหลักฟาร์มมาลุยระเบิดใครมาแอบวางไว้ตรงนี้เนี่ยโอ้โหเลือดลดเลยอ่ะ ใจมันหลักฟาร์มานมากครับบอกเลยว่าฟาร์มานี่สุดยอดละพี่ชอบมาก นิ่ง ไปดูเราหาเก็บของก่อนที่จะไปลุยต่อแล้วกันนะครับ ไปเราก็ไปลุยกันต่อเลยนะครับ อุ้ยแต่หน้ามีคนลอยเท้าขึ้นลอยเท้าขึ้นเพื่อน ลอยเท้าขึ้นบนหัวเพื่อนตอนนี้เจอแล้วมาดียืนวัดยืนวัดเรียบร้อยครับฟามาดเบลแม็กนะจะมาสู้ได้ไงครับผมมายืนวัดกันแบบนี้ หรือพี่กันอีสายเสียนะชับยืนวัดแล้วก็ไม่ว่าไอ้วอ รวมไม่ได้ครับและอย่าทำตามนะหนูๆการยิงสวนไปเราต้องรีบวางไอวอนะครับแต่มันไม่ตายนะอิง รู้สึกว่ายังมีคนอยู่นะ ก็ฮีไอ้ท้ายขึ้นเบอร์สี่อยู่เลย เบอร์สี่ก็เอาอยู่เลย แต่ครับนะครับไปขึ้นไปข้างบนก่อนเลย โอ้ย เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าเบอร์สี่เอาอยู่ ไหนไหนพี่รู้สึกผมเจอจับนั่นไง กำลังจะบอกว่ารู้สึกว่ามีคนได้ยินเสียง นิ่ง เรียบร้อยครับ ดีนะ ตั้งใจฟังหูฟังนะครับผม โอ้ฟังดีมีประโยชน์ครั้งนี้แหละ นี่ จะไปส่องคิวละ
อุ้ยมันชุบได้
เกือบเตะนะครับ เบอร์สี่ตายซะแล้วครับเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนเลย เรากำลังชมเลยว่าเบอร์สี่นี่ไปที่ได้ เพื่อนชูว่าโอเค ก็เพื่อนชาวก้อนกับ ฟามานะครับ ไปเรื่อยกันต่อเลยครับเอาเอาเอาใครยิงเนี่ย ไหนไหนไหนอย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะครับ นี่ ผมเลยวิ่งเถอะ ตรงนี้เยอะจัดเลยอ่ะ นี่นะโอ้ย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 ล้มจนหาย หน้าก็มาหลังก็มีโอ้ my god โอ้ย โอเบอร์สามเรสไนเดอร์
ขอบคุณนะ
กดขึ้นเลยกดขึ้นเลยโอ้ยเข้าปัญญาก่อน รู้สึกว่าคนมาใกล้ๆนะเนี่ย นี่ พอใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเราเองเดี๋ยวขอปั๊มยาปั๊มขอแป๊บ นะ นี่ อยู่ไหนเนี่ย มาบอกมา บอกมาตั้งไงเดี๋ยวนะเรา โกดโอ้โอ้ไม่แตกว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่โดนนะ ปุ้งปุ้ง อย่างไร อยู่ไหนวะอุ้ยโอ้โหมันจูหายวะทุกคน หายไปไหนเนี่ย หาไม่เจอแล้วเพื่อนกันแล้วด้วยเอาเพื่อนโอ้เพื่อนดีไปสอยเพื่อนดีไปเสร็จชี้เราไว้กลางทาง กดกัน ไอ้ว่าดักหน้าดักหลังไว้ก่อนดับแรก ชูในว่าตัวนั้น โอ้มันวิ่งมา จะสวนเล่าแล้วมันก็หายไป เพื่อมีคนขี่เครื่องบินรถก็มารถก็มี โอ้ยเวรกรรม เยอะจัด เบอร์สี่หาได้คนหนึ่ง อุ้ยใครมาดีดเครื่องดีดน้องดีดเครื่องดีดนี่เราไปแน่เลยไอ้ตัวนั้นเฮ้ย แย่ชะมัดอุ้ยดนะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย
Kill.
โอ้ย ยิงกันนัวเลยอ่ะ โอ้ยอุ้ยล้างมาหลังมาโอ้ยไปบอกก่อน ว่าจัด ยิงอะไรโอ้ยหล่อนปะเนี่ยยิงปืนเฉย ไม่ได้ไม่ได้นะ นี่นึ่ง เพื่อนไปหน้าละเดินหน้าละ ไปเราอ้อมขึ้นบนเลย เบอร์3ยิงลงไปตัวหนึ่งละ อ้อมขึ้นบนเลยครับโอ้ยโอ้ยเบอร์4โอ้ยเกือบวิด เกือบวิด เกือบหลับแต่กลับมาได้นะเบอร์4นะ ขนาดโกดโอ้ยไม่โดน ไม่โดนเลยนี่เรียบร้อย ตายไปซะ อี กดไม่โดนเลยเมื่อกี้นี้ อยู่ด้านบนนี่นะด้านหลังเรา เพื่อนเบอร์4ตุยจนได้ อยู่ไหนนะเนี่ยหลังต้นไม้โกดโกด โก ดไม่ตายว่ะไปว่ากันเดือน ไปวิ่งขึ้นเลยกระโดดสับยิงปังปังปังโอ้เรียบร้อยกับผม นี่ ปังปังปังอุ้ง เอาไม่แล้วไม่พักเลยครับเดี๋ยววันนี้อุ้ยเราจะรอดไหมเราจะรอดโก ดโกดเรียบร้อยโดนฮ่าฮ่าไว้ที่เราชน เรายิงไปด้วย โอ้ยโอ้ยไปมาอีกนวดจัด เว้ยไม่ได้พลาดเลยอะทุกคน ไม่ได้พลาดเลยบอกเลยว่าเกมนี้คือมันมากนะครับ สวัสดีครับมาเด้มาเด้ มาเด้อู้ อะไรเนี่ยสกายเลอร์โอ้โหไอ้วง สกายเลอร์อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนบ้านหลังนั้นบ้านนำนาแน่เลย ไป ไปเข้าชาเลยครับผมอุ้ยน้ำมอบละมอบโกด อิงหึงโอ๊ะสับปืนทำไมเนี่ย อย่าลบอย่าลบใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เพื่อนเบอร์2ลมได้ละ อุ้ยไล่ทางขึ้นเลยนะ อิงอุ้ยแต่หน้าก็มีว่ะ แต่หน้าก็มีพี่กำลังวิ่งหรอโกดโกดอีกทีนึงโอ้ยระเบิดไป แม่มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วไปวิ่งเข้าชาร์จประชันชิดเลยประชาติอะไรล่ะ โอ้ไม่ได้พักเลยทุกคน มาแล้วมาแล้วรถมารถมา ปัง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 โอ้ย โอ้ยโอ้โห รีแบกว่า โอ้ยตุ้ยเป็นกองเลยอะทุกคน โอ้ยมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเพื่อนจะ ว้าวบูย่าได้ไหม เพื่อนนี่โคตรตึงเลยนะเพื่อนเบอร์2เนี่ย เพื่อนเราตึงทุกคนเบอร์4ตายเลย เบอร์4ตายบ่อย ดูมันดังอย่างนี้นี่เรียบร้อยเอาเพื่อน โอ้ยเรียบร้อยว่ะนี่เลย EXP นะ EXP หนึ่งหนึ่งอันนี้ก็จะไป8คิวแล้ว โอ้ยโคตรตึงอ่ะ4-1วันนี้อ่ะเพื่อนไหวเปล่าเรามารอลุ้นกันว่าเพื่อนจะว่าบูย่าได้ไหมนะครับ เพื่อนไหวปะเนี่ย อุ้ยเพื่อนเลือกที่จะไปชุบเราอ่ะ อุ้ย จะแมวเลย จะแมว อ่ะ เอออุ้ย เพื่อน thank you thank you thank you โอเค เอาทุกชุบละ มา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  อยู่ไหนนะเดี๋ยวเราเลิบที่ลงกัน นี่หนึ่งเบอร์3ลงไปกันได้คิวนี่เลยเอาไม่แยกเบอร์3มีคนชุบลานี่นะ EXP เออ อ่ะ ลงจุดนี้ละกัน เข้าบ้านก่อนโอ้โหเราใส่ลงดูแอดดับไม่มีของเลยอะ วิตรงนี้มีปืนอยู่เอาปืนตรงนี้ไปก่อน เออนี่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 มีของมีของ เออปืนตรงนี้ไปก่อน นี่เละ นี่เละสกาวิวเมกมา แต่ไหนไปก่อนเอาไปก่อน มา นี่เก็บไปหมด กระสุนระเบิด ระเบิดไอ อะไอ้ละเอาเบอร์2ได้คิวอีกเลยเบอร์2กดตะลึง อ้าวเบอร์3ตุย เบอร์3ใจทำอะไร อยู่ไหนบนบ้านอยู่ไหมโคตร โคตรเรียบร้อยเก็บหมดที่ครับ นี่อยู่ไหนนะ คนนี้ไม่หมดตอนนี้อ่ะ3-2นะเนี่ย ไปเราเข้าไปชั้นบ้านเลยไปชั้นชิดบ้านเอ้า ผู้ยาเฉยชนะจนได้โอ้ยถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับตอนนี้ก็ขึ้น กี่แต้มเนี่ยบวกกี่แต้มบวกโคตรเยอะทุกคน77แต้ม นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย